Mitsubishi Pajero Jeep รุ่นปี 2026 ถูกพูดถึงอย่างมาก ในฐานะการกลับมาครั้งสำคัญของตำนานสายลุยที่คนทั่วโลกรู้จักกันดีรุ่นใหม่นี้ถูกจินตนาการและพัฒนาให้ยังคงจิตวิญญาณความอึดถึกทนแบบ Pajero ดั้งเดิมเอาไว้แต่เพิ่มเติมความล้ำสมัย ทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และความสะดวกสบายให้เข้ากับยุคปัจจุบันภาพลักษณ์ภายนอกมาในสไตล์ที่ดุดันและแข็งแกร่งมากขึ้นตัวถังมีเส้นสายที่คมชัดซุ้มล้อขนาดใหญ่ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ที่ยังคงเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ไฟหน้าเลดทรงเรียว พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ทำให้รถดูทันสมัย และพรีเมียมมากขึ้น กันชนหน้าถูกออกแบบ ให้ดูแข็งแรงรองรับการลุยทางออฟโรดจริงจังในขณะที่ฝากระโปรงหน้ามีมิติสูงเพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถ ด้านข้างของ Pajero 2026 แสดงให้เห็นถึงสัดส่วน ที่สมดุล ระยะฐานล้อที่ยาวขึ้น ช่วยเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสารและความมั่นคงในการขับขี่เส้นตัวถังด้านข้างถูกออกแบบ ให้ดูทรงพลังแต่ไม่เทอะทะมือจับประตูและกระจกมองข้างอาจติดตั้งระบบไฟเลี้ยวเลดและกล้องรอบคันเสริมความปลอดภัย และความสะดวกในการใช้งานส่วนด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ฝาท้ายขนาดใหญ่ เปิดปิดง่าย พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวางรองรับทั้งการเดินทางไกล และการใช้งานในชีวิตประจำวัน ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Pajero Jeep 2026 ถูกยกระดับอย่างชัดเจน โทนการออกแบบเน้นความหรูหราผสมความแข็งแกร่งเบาะนั่งหุ้มวัสดุคุณภาพสูงรองรับสรีระได้ดีทั้งแถวหน้าและแถวหลังคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ทั้งหมดมาพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ ทั้งมาตรวัด และระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางให้ใช้งานง่ายแม้สวมถุงมือก็ยังสามารถควบคุมได้ ซึ่งเหมาะกับการใช้งานสายลุยระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนช่วยเพิ่มความสบายให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่ง เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดทอนด้วยวัสดุเก็บเสียงที่ดีขึ้น ทำให้การขับบนทางไกลเงียบและผ่อนคลายมากขึ้น ในด้านสมรรถนะ Pajero 2026 คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์รุ่นใหม่ ที่เน้นทั้งพลังและความประหยัดอาจมีตัวเลือกทั้งดีเซลเทอร์โบและไฮบริดเพื่อรองรับมาตรฐานไอเสียที่เข้มงวดขึ้นเครื่องยนต์ให้แรงบิดสูง ตั้งแต่รอบต่ำเหมาะกับการปีนป่ายทางชันลุยโคลน หรือขับผ่านเส้นทางทุรกันดารระบบเกียร์อัตโนมัติรุ่นใหม่ เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองรวดเร็วระบบ